นี่ ทุเรียนอะไรนะ ทุเรียน ตะลอนทัวร์ทุเรียนนะครับ ชื่อ
ดิบครับลูกค้าใช่ครับ
ขายยังไงบ้างครับพี่
โลละ150ครับ
อ๋อโลละ150นี่นะครับผม
สุกอยู่ด้านนี้ครับพี่
ที่เขาแนะนำนะครับ โอ้ ลูกค้าเยอะเหมือนกันนะครับ มาครับผม แผงทุเรียนน้อง มิวสิกนะครับผม ตะลอนทัวร์ทุเรียนนะครับ โลละ150 บาท โอ้โหดู พนักงานปอกเยอะมากทุกคน ลูกค้าก็ทยอยเข้ามาเลือกอยู่นะครับเนี่ย โลละ150 บาทนะครับ น่าจะเป็นแบบ น่าจะ ดิบๆอะครับ สวยลูกค้าเยอะนะครับ อ๋อ มีผ่าให้ก็ราคาเดียวกันใช่ไหมครับ
ครับผม
นี่นะครับ ราคา150เดี๋ยวตามไปดูกัน มาได้นะครับ พิกัดอยู่ที่อะไรนะ สุขาภิบาล2นะครับผม สุขาภิบาล2นะครับ อยู่ตรงข้ามกับ ซักอบแห้งนะครับ เข้ามาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวบ่ายเนาะ ขาทยอยมาเลือกดูนะครับนี่ เป็นสุก สำหรับงานนะครับตะลอน ออนทัวร์นะครับ ทุเรียนนะครับ ทุเรียนแผงทุเรียนน้องมิวสิกนะครับ ก็จะอยู่ถึงวันที่3นะครับผมวันนี้วันที่1นะครับ วันนี้วันที่1ก็สามารถมาเลือกดูได้นะครับ ชอบแบบไหน สวยสวยเลยนะครับลูกนั้นนะ เปลือกบางๆนี่ลูกนี้ก็เปลือกบางแล้วนะ ใช่ครับน่าจะใช่ ดิบแล้วครับ อันนี้ประมาณกี่วันกินได้ครับเนี่ย
2 วัน
อ๋อประมาณ2 วัน 3 วัน ก็ไปบ่มได้อยู่นะครับ เปลือกบางด้วยลูกนี้ <laughs> อ๋อฝั่งสุกพร้อมกินเลยอยู่ฝั่งนู้นเลยใช่ไหมครับ อ๋อ เคาะดูไว้ <laughs> ให้พี่เขาเคาะให้
พรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้กินได้พี่ เอาไหม
เอาไปบ่มอีกคืนนึงครับ
อันนี้ดิบครับพี่
อ๋อ
สุกอยู่ด้านนู้นครับเดี๋ยวให้น้องเสื้อฟ้าหาให้เลยพี่
คนเยอะมากนะครับวันนี้ผ่านมาครับมีโอกาส แต่ลูกสวยนะครับ เอาไปบ่มไว้ก็ได้ครับ <laughs> ราคา150หมดเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็มีอันนี้อ่ะพี่ลูกเล็กๆยกลูก
ครับ อ๋อ
ลูกละ150
ครับ
แต่ของพี่ลูกละ100ใช่ครับ
โอ้ เยอะจริงครับมีโอกาสก็แวะมาได้นะครับ ลูกค้าเข้ามาเลือกเยอะเลย คนปอกก็เยอะนะครับ ให้พี่เขาดู ได้ไหม ปอกให้ อ๋อ ขอถ่ายคลิปหน่อยนะครับ <laughs> ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผม เดี๋ยวจะ แผนกปอกอยู่ฝั่งนี้ โอ้หอมมากเลย ลงในเพจบ่าวนิพนธ์พากินพาเที่ยวครับ บ่าวนิพนธ์พากินพาเที่ยวฝากหน่อยนะครับพี่
บ่าวเนี่ย
ครับผมใช่ใช่
บ่าว
นิพนธ์ พากินพาเที่ยวครับพอพานลอลิงครับ พอพาน
สะพาน
ลอลิง
เราลืม นี่นะครับ
ครับผม นี่ครับผม ใช่ครับ ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ
เนี่ย
ถ้าหมดจากนี้แล้วไปไหนต่อครับพี่
ยังไม่รู้เลยครับ
อ๋อยังใช่ไหม
น่าจะต้องพักสัก
อ๋อ ต้อง
พักก่อน
เข้าไปติดตามในเพจ
ครับผมติดตามในเพจได้
ทุเรียน อ๋อมีเพจอยู่นะครับผมขอบคุณมากครับพี่ เดี๋ยวมาดู ขอถ่ายคลิปตอนปอกหน่อยนะครับพ่อค้า <laughs> โอ้โห มีลุ้นรางวัลไปด้วยนะครับ อันนี้เป็น
ไม่ผ่านตาอยู่
หาอะไรครับ หนูให้แม่ตอน20 บาท แม่อยู่ข้างหลังนะ จะทำการ
คน20 บาท เป็นยาคูเหรอ ให้ลูกค้าเลือก คิวไปหมด
ไป ลมแรงครับลมแรง
ไปนั่งกินไป มันเหนื่อยมันกินไม่ลงเลยเข้าใจอารมณ์ปะ
เราต้องหา อะไรทับไว้ครับเนี่ย มันไม่มีอะไรทับไว้เมื่อกี้มันเลยปลิว
นะคะจะเปิดให้ผู้มีสิทธิ์ซื้อจองล่วงหน้าทำรายการสลากซื้องวดวันที่ 16 กันยายน 2567 ในวันที่
อ๋อ
4 กันยายน 2567 และสลากจองงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2567 ในวันที่ 5 กันยายน 2567 รอบแรกตั้งแต่เวลา 7:30 น. ถึง 12 น. หากจำหน่ายไม่หมด
แล้วอย่างนี้เอาแล้วขายยังไงครับเป็นแบบเนี้ย
อันนี้เป็นขีดละ50 โลละ 500 พี่เรากำลังคัดเนื้ออยู่
อ๋อขีดละ 50 ครับผม อ๋อถ้า
ใช่ กำลังคัดเกรด
ครับคัด
สมมติว่ามันเกรดไม่ดีอย่างนี้เราก็จะจับเป็น บอกแพ็ค
อ๋อครับเอาไปทำขนมอีกต่างหากใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับมีหลายแบบ
อืม ถ้ามันนิ่มก็จะเอาไปทำขนม
ใช่ก็อาจจะทำเป็นแบบแพ็คแบบนู้นที่
ได้ <laughs> มีแต่พ่อค้าหล่อๆทุกคนเลยครับ
เป็นแบบ
<laughs> ใช่ใช่
เมื่อคืนนี้เห็นตำรวจมาอยู่อ่ะ
<laughs>
แต่คนหล่ออ่ะ
เราก็หล่อ
ค้าจ๋าชิมได้
อ๋อครับ
อันนี้สีขาวเลยนะเนี่ย
ครับผมขอบคุณมากครับ
สีซีดเลยนะ
อ๋อ
อันนี้หวานเจี๊ยบ
หวานเหมือนเดิม อืม
อันนี้สีขาวนะ
หวานครับหวาน
อ่ะ อันเนี้ยหวานเจี๊ยบ
ขอบคุณครับ อืม เลือกเอาใหม่เลยครับมีเยอะ
ติดตาม80,000 กว่าเนี่ย
ใช่ มันสุกเกินไป ไม่ต้องห่วงครับมีเป็นรถ10 ล้อ <laughs> เปลี่ยนใหม่ได้
ป่าละอูมันเป็นไงจ๊ะ
อืม
ขอชิม
ของป่าละอู
ไหนป่าละอูเป็นไง
ชิมเลยค่ะลูกค้า
ไม่อยากชิมปลายๆมัน
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรครับแม่ค้าให้ชิมครับได้ชิมได้ครับแม่
เยอะไปเกรงใจ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรค่ะ นี่พี่เขาชิม
ใช่นี่ชิมอร่อยหวานครับ
โลเป็นโลพี่ แข็งกว่านี้ก็มีนะพี่อันนี้หนูหยิบภูเล็กให้แล้ว
อืม
โลเท่าไหร่อ่ะ
500ค่ะ
แกะเนื้อเหรอ
ค่ะ
ใช่
จะเอาแบบนี้ก็ได้หรือที่ห่อแล้วก็ได้พี่ได้หมด
เอาแบบ
อ๋อนี่แม่ค้าก็
สุกน้อยกว่านี้หน่อย
สุก
พี่เลือกเองเลยค่ะ พี่ใส่ถุงมือกดเองเลย
แต่อยากได้สีจัดกว่านี้
อะไรนะคะ
อยากได้สีสดสดกว่านี้
อยากได้อะไรนะ
สีสดเนี้ย
สีเหลืองเหลืองกว่านี้
พี่เลือกที่ถูกใจเลย
ใช่ใช่
เพราะว่าหนูให้สิทธิ์พี่เลือก
อ๋อใส่ถุงมือเลือกเอาเลยครับ
พี่เลือกที่ถูกใจเลยค่ะ
ใช่
อ่ะหนูเอาโทรศัพท์หนู
แล้วข้างล่างนี่ป่าละอูหมดไหม
หมดเลยค่ะทั้งร้านพี่
มาแล้ว
ไม่ต้องไปดูสีพี่บางทีสีมันไม่สวย
อ๋อ ตามมาจากเพจเลยมาจากสวนหลวงเลยเห็นไหมเนี่ย FC เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
แม่เมืองสวัสดีค่ะ
<laughs>
แฟนคลับแฟนคลับ
F แฟนคลับเยอะมากเลยครับเนี่ย <laughs> แฟนคลับมาแล้ว เลือกเลยเลือกเลย
พี่วาง พี่วางใส่กิโลให้หนู
ไม่ ไม่มีถาดโฟมให้ลูกค้าก่อนนะครับ
เอาวางเลยพี่
ไม่เอาเดี๋ยวมันติดกระดาษ
ใช่เอากล่องมาเลยก็ได้ครับ อร่อยไหมครับแม่
แม่ค้าจะปอก
เดี๋ยวมันจะตีลังกานะวางไว้
พี่จับช่วยกันทำมาหากินพี่
ช่วยกันทำมาหากินหน่อยค่ะ
ไม่ กลัวมันตีลังกา เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
เอาใครมาจากสวนหลวง
คุณแม่
มานี่
มานี่มานี่ก่อนมาชิมก่อน
ไหนชิมหน่อยโอ้โหจะกลับแล้วด้วย
มาชิมก่อนครับแม่
โอ้ จำได้ดิเลือกทุเรียนให้ยายอ่ะ
เดี๋ยวผมจับไว้ให้ก็ได้ครับ
เดี๋ยวไปเอาหยิบ
อ๋อได้ครับได้ครับ
ใจ
FC เยอะเหมือนกันนะครับ ดูสิดูสิ
พี่จะชิมไหมจะกลับบ้านแล้วโอ้โห
นะครับ
แบบกรอบนอกนุ่มในอ่ะ อยู่นี่ป่าเราแนะนำให้กินจากก่อนนะคะ จะเลี้ยวรถกลับแล้วจะแวะถาม ไปพร้อมกันชิมได้นะ
ใจ
ใครเอาเป็นเนื้อมากดเลย
ไหนแล้วชิมมาไหนแล้วลูก ได้จ้า
แม่ต้องหยิบภูเล็กๆขึ้นก่อนครับเอาภูเล็กๆขึ้นข้างบนอ๋อนั่นแหละครับ
อ้าวคุณแม่คะ ชิม
ชิมก่อนครับ ชิมก่อนซื้อ
ไหนว่าเราก็ตามหาก็เด็ก หนูเลือกได้เลยนะหนูเนี่ย
ใช่ ปักหมุดที่เพจเลยนะครับ
อ่ะคุณแม่คะ เอาที่ถูกใจเลย
คิดตังเลยค่ะ แม่ค้า
แม่ค้าดูกี่ขีดครับ
ดูได้กี่
2 ขีดเอง
<laughs> โลนึงพอดี เนื้อล้วน
ขีดละ50โลละ
ขีดละ50 บาทครับ
เราไปเป็นลูก โลละ 150วันนั้น103
อันนั้นถูกกว่าเหรอ อันนั้นถูกกว่าเหรอ
มันลูกเล็กครับแม่ลูกละ50 บาทก็ลูกเล็ก
ทั้งนั้นเลยลูกค้ากด หนูกดเลยค่ะ
เดี๋ยวมันจะแก่กว่านี้ไหม
พี่ขาเนี่ยมันเป็นทุเรียนแก่แล้วพี่
เอาอีกเอาอีก
แก่กว่านี้มันไม่มีแล้วพี่
ขอกล่องอีกหนึ่งกล่องครับ
หมายถึงสีมันจะเข้มขึ้นเรื่อยๆถูกไหม
เริ่ม คึกคักแล้วนะครับผม
ไม่ค่ะมันได้แค่นี้ค่ะ มันได้แค่นี้ค่ะนี่ก็หมอนทองมันไม่เข้มหรอกพี่แต่ว่ามันเป็นทุเรียนแก่แต่มันไม่ได้เข้มมาก
ได้ไหมครับ ไม่เอาลูกนั้นไปบ่มเอา
ได้จ้า
<laughs> สวยลูกที่จับตอนแรกอ่ะ
เปลี่ยนว่าจากสี เข้มกว่า
พี่ไม่ต้องไปดูสีกินแล้วหวานมันจบพี่
ใช่ หวานหวาน
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามัน
หวานจริง
มา
บางสวนอะเขาไม่ได้เร่งสีเขาปล่อยธรรมชาติออร์แกนิกพี่
ไปต่อครับ
มีเร่งสีได้ด้วยเหรอ
จ้า ใช่ป่าละอูเขาไม่เร่งสีพี่มันเขาออร์แก
ใส่
พูดแล้วไม่เข้าหูแม่บอกเลย
นิกทั้งนั้นแหละพี่ พี่รู้ไหมอตกขาย
หยิบได้เลยมีถุงมือให้จับนะครับพี่ มีถุงมือให้ใส่ครับ เลือกได้เลยเลือกได้เลย
ได้ทำไมอ่ะ
แหนกปอก
ที่แรกว่าจะถอดกางเกงด้วยแหละเกรงใจลูกค้า
<laughs>
ทอนให้ได้ทอนให้พี่เขา110 บาทขอแบงค์ร้อยแม่ใบ แม็กขอแบงค์ร้อยแม่ใบ
แม่ขอแบงค์ร้อยใบหนึ่งครับแม่3 โล 6ครับพี่
ยางอะไรปะ
3 โล 6
แล้วมันอยู่ไหนถุงยางอะไร 3 โล
ใหญ่ เปลี่ยนเป็นของ
ใช่เหรอ เอาเรือมา
ไม่เอา เพราะว่าคิดว่าแบ่งไม่ยากไม่ได้แบ่งของบ้านไม่ได้
600นะคะ
เดี๋ยวพี่ขอกล่องไป
เดี๋ยวพี่จะแบ่ง
แบ่งกล่องเอาผู้ใหญ่ออกมา
การจะเอาอีกกล่องไหม
พอแล้วอันนี้แบ่ง อันนี้ใส่กล่องให้กล่อง ให้แม่
พอดีว่าแบบอยากโชว์การกรอบว่าอันนี้มือสนับเล่นไง
แบ่งไม่ได้
พอดีว่าเรามันแบบมือโปรอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวแม่
ได้แล้วจ้า
มีอะไรช่วยไหมครับลุง
ก็นะครับ
ลูกนี้ครับผมนี่
ไม่ใช่ซื้อหนึ่งแถม
มีปากไม่เข้านะ
ฮะ
ป่าเสื้อขาวนะ
มีไม่คมมีไม่คม ต้องละนี่ คนกลัวเมียแล้วเปล่าครับเนี่ย ต้องรับมีด
หมดแล้ว
3 โล 9ครับ
3 โล 9 570
อันนี้500แต่ว่าพี่เนี่ยพี่เรียกเลย
เดี๋ยวผมมีมาเพื่อน
ปอกพร้อมกันหลายๆคนนะครับ เพียบ ฝั่งนี้ก็มีนะเนี่ย
ก็มืออาชีพ พี่เก่งอยู่แล้ว อันนี้คือโลนึงเหรอ
กล่องอยู่ไหน
ได้ค่ะ
ไม่ก็ได้ แม่ค้าที่ไหน เดี๋ยวมันหมดรุ่นแล้วเราก็อดกินแล้ว
ป่าละอู
ใครต่อครับ
เรียบร้อยครับคลิปนี้เอาครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคน แล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ